ましたが、そういったことは全く
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวแลงยายดอกแล้ว นี่แหละคือพาแลงยายดอก มีปลาชิ้นหนึ่ง ว่าที่แรกว่าสิบ่อ้างดอกค่ะ ว่าสิบ่อ้างเสียงแจ้วแจ้ว ก็เลยอยากเอาเสียงแจ้วแจ้วมากล่อมพี่น้อง อันลาบเนาะ ก็ลาบไก่ก็เลยกินหลายเทื่อหลายอัน เพิ่นก็สิว่าอัน โอ้ย อีนี่บ่มีแนวอ้างติว่าซั่น แต่คนมันมักเนาะจ้ะเนาะ สิใจค่อยพูดได้แซ่ คนมันมักอ้างเนาะค่ะเนาะ มีข้าวเหนียวฮ้อนๆ มีปลาชิ้นหนึ่ง แล้วก็กินนี่ล่ะ นี่ล่ะ ยายดอกกินซ้ำนี่ล่ะ นี่ล่ะ ตอนเย็นนะคะ แต่ถ้าตอนเช้ากินบ่ได้ค่ะ ได้แต่ไข่เจียว คือปลาซื่อๆ กินหยังก็ได้อ่อนๆ ค่ะ พ่อใหญ่นี่ก็เนาะ บอกให้ปิดเสียงโทรทัศน์เนี่ยก็บ่ปิดให้เฮา พ่อใหญ่หาเอ้ย จ่มในโทรทัศน์เด้อ จ่มในวิดีโอค่ะ จ่มต่อหน้าก็บ่ได้เด้อ เดี๋ยวผิดกัน <laughs> ต่างคนต่างเฒ่าล่ะ จีใจค่อยจะกูเลย <laughs> จ่มต่อหน้าเดี๋ยวก็ผิดกัน เฮาก็ต้องรักษาครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่อยากอายเลยล่ะค่ะยายดอก เออ อาริงาโตโกไซมัส <laughs> เราก็สิฮู้ เราบ่ปิดให้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจ แค่นี้แหละ ยายดอกสิกินแล้ว ยายดอกสิหนี เล่าแล้วสิหนีไปห้องยายดอกแล้ว ห้องไผห้องมัน ฟ้าวกินฟ้าวหนี <laughs> โอเคค่ะ โอยาสุมินาไซ Good night.